แต่ถ้าคุณเล่นพระราคาปกติไม่ใช่ราคาทิพย์ คุณฟังผมนะ ถ้าพระเครื่องอ่ะคุณหาเฉพาะพระที่เล่นกันจริงๆ ไม่ใช่ราคาทิพย์ พระที่เขาเล่นกันจริงๆน่ะไม่ได้หาง่าย และคนที่ยังต้องการยังมีอยู่ตลอดเวลา นะครับเมื่อคนหนึ่งเนี่ย เอามาเทิร์น อีกคนก็พร้อมรับ ก็ยกตัวอย่างอย่างผมมาเจอพระองค์หนึ่งเนี่ย ผมซื้อไม่ทัน ไปอยู่ที่คนอื่น ผมยังต้องให้ไปตามเลยว่าไปตามมาสิเขาเอาเท่าไหร่ มันไม่มีคำว่าหน้าพระช้ำหน้าพระจืดหรอกครับสำหรับคนดูเป็นน่ะ ถูกไหมคนดูเป็นเนี่ยพระแท้น่ะให้คุณเทิร์นมากี่รอบ พระเขาก็มีคนเหมือนทองเส้นเดิมอ่ะ คุณจะเอาไปขายคืนร้านทองกี่รอบเขาก็ขายต่อได้ แต่สาเหตุที่มันผิดเพี้ยน มันคือเรื่อง เซียนพระไปตกหลุมพราง แล้วก็หลงไหลกับเงินที่ได้มาง่าย ถูกไหมครับแต่วันเนี้ย เซียนพระได้ตกหลุมพรางเนี่ยผมเอาไม่เกิน20คน แต่ในขณะที่วงการพระที่เขาฝังรากลึกกันมาเนี่ยมีเป็นหมื่นคน แล้วถ้าในตามจริงคือมันก็เหมือนไม่ใช่เรื่องของเราเหมือนกัน ถูกไหมครับ แต่ สำหรับคนที่เขาเรียกว่าไม่ได้อยากชอบพระอีกแหละ แต่ชอบสปอยอ่ะ ก็จะพูดอะไรไปเรื่องพี่โอ๊ตรู้ยังคนนั้นเป็นอย่างนี้พี่โอ๊ตรู้ยังคนนี้เป็นอย่างนั้นคือผมรู้มาก่อนหน้านี้แล้วแล้วรู้มานะครับ เพราะเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก มันเกิดมาเป็น10 ปีแล้ว
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
มีคนที่อยากจะเช่าพระจากผมเป็นพระหลักยอดนิยม
อืม
มากๆมีตังค์ไม่อั้นด้วย
อืม อืม
ผมจะบอกให้แต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่ผมบอกกับ กลุ่มผมไปเลยว่า ผมจะเอาพระที่ผมหาเองได้ เท่านั้น ไม่ไปเอาพระ จากคนอื่น ที่มันเป็นราคาทิป มาให้กับนักสะสมของผม เพื่อนๆรู้ว่าผมมีพระหลักยอดนิยมอยู่นะตอนนี้ อยู่กับผมมาเป็น10 ปีตอนนี้จากผมไปผมก็ยังไม่มีองค์ที่2ที่3ที่4เข้ามา เก็บหรือเข้ามาในไลฟ์สดเลย วิสัยเซียนพระเล่นง่ายครับ พระล้านซื้อ 800,000 ซื้อ 700,000 เพื่อขาย 900,000 ซื้อ 700,000 ขาย 800,000 เลย ได้กำไร100,000เร็วดี ถ้าซื้อ 800,000 ก็ขาย 900,000 เลย ขายง่ายได้กำไรเร็ว นะครับแต่สำหรับคนที่ไปตกหลุมพรางของกลุ่มคนที่ไม่ได้ รักจะสะสมพระจริงๆนะฮะเขาก็ นะราคาทิปไง พอราคาทิปเนี่ยก็ได้กำไรเยอะจากราคาทิป ก็ไปหาพระมาเพื่อ นะครับจะเอามาปล่อยเช่า โดยที่ไม่รู้เลยว่ายังไงเขาไม่ได้รักที่จะสะสมพระเนี่ยเขาไม่ได้เก็บรอระยะเวลาแล้วคือยังไงเขาก็คืนเซียนพระ นะครับ คราวเนี้ย พอเวลาเขาคืนทีแรก ก็รักษาเครดิตไง ก็รักษาเครดิตก็ เอาไปคืน แต่อย่าลืมนะไอ้พระราคาทิพย์เนี่ยคุณรับกลับมาเนี่ยคุณไปคืนต้นขั้วไม่ได้ คุณไปคืนคนที่คุณไปเอาของเขามาเนี่ยไม่ได้ คุณก็เหลือพระ และไอ้ราคาทิพย์เนี่ย คุณอย่าลืมว่าคุณได้ตังกำไรมาคุณไม่ได้เก็บไว้ให้เขานี่ คุณก็เอาไปใช้ ถือว่าเรามีลูกค้าดีคุณก็เอาไปใช้นู่นนี่นั่น ไม่ได้เก็บเงินไว้คืนเขา นะครับเขาคืนครั้งที่สอง ก็คิดว่าเฮ้ย ต้องรักษาเครดิตเดี๋ยวเขาจะไม่คืนอีก นะครับก็รับคืนมาคราวนี้เริ่มที่จะคืนไม่ได้ พอคืนไม่ได้ทำไง เอานะเอาพระไปจำนำ พอไปจำนำเนี่ย คุณอย่าลืมนะพระจำนำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โหดร้ายที่สุดนะ โหดร้ายที่สุดเพราะอะไรเพราะคุณน่ะ เสียทรัพย์ไปในมูลค่าครึ่งเดียว แล้วคุณเอาทรัพย์นั้น ออกมา ไม่ได้แถมคุณยังเพิ่มหนี้ดอกในแต่ละเดือน คุณยังเพิ่มหนี้ดอกในแต่ละเดือน
อืม
ทรัพย์หายไปกองอยู่กับคนรับจำนำแถมยังต้องมี หนี้สินที่เป็นดอก เพิ่มขึ้นมาอีก ผมบอกเสมอใครจะเอาพระมาจำนำผมไม่รับจำนำพระ แล้วผมก็จะแนะนำเลยว่าขายขาดทุนดีกว่า เพราะพระวางจำนำปีนึงเนี่ยไม่ไทยดอกเนี่ย เท่ากับมูลค่าพระไปแล้ว
อืม
ไม่เป็นไรคราวนี้ พอเวลากว่าจะรู้ว่าเขาเนี่ย ตั้งใจที่จะไม่ได้เก็บพระอยู่แล้วเนี่ย ทำยังไงล่ะคราวนี้ เพื่อจะไปเอาพระตรงนั้นออกมาก็เกิดการหมุนดีครับ ไม่มีเงินสดในการไปซื้อพระก็ตีเช็ค เพื่อยืดเวลา นะฮะตีเช็คก็ยิ่งเข้าทางราคาทิพย์พระล้าน คุณก็ซื้อ2 ล้านไง คุณก็ตีเช็คเป็นเดือนละกี่บาทก็ว่าไป คุณคิดว่านะซื้อเวลาไว้อีกปีหนึ่งเนี่ยอาจจะกลับมาได้ มันคล้ายๆกับการหวังน้ำบ่อหน้า สุดท้ายมันไม่มีทางเป็นไปได้ มันจึงเกิดแบบนี้ แล้วถ้าคุณย้อนกลับมาว่าเอ้า แล้วยังไงที่อยู่ได้คือเรื่องนี้คุณไม่ต้องคิดเลยผมไม่ได้ไปพูดว่าอะไรหรืออะไรคือผมพูดเรื่องนี้มานานแต่ผมพูดถึงกลไกที่มันจะเกิดเมื่อไม่ให้เซียนพระไปตกหลุมพราง แต่ถ้าคุณเล่นพระราคาปกติไม่ใช่ราคาทิพย์ คุณฟังผมนะ ถ้าพระเครื่องคุณหาเฉพาะพระที่เล่นกันจริงๆ ไม่ใช่ราคาทิพย์ พระที่เขาเล่นกันจริงๆน่ะไม่ได้หาง่าย และคนที่ยังต้องการยังมีอยู่ตลอดเวลา นะครับเมื่อคนหนึ่งเนี่ย เอามาเทิร์น อีกคนก็พร้อมรับ ก็ยกตัวอย่างอย่างผมมาเจอพระองค์หนึ่งเนี่ย ผมซื้อไม่ทัน ไปอยู่ที่คนอื่น ผมยังต้องให้ไปตามเลยว่าไปตามมาสิเขาเอาเท่าไหร่ มันไม่มีคำว่าหน้าพระช้ำหน้าพระจืดหรอกครับสำหรับคนดูเป็นน่ะ ถูกไหม
อืม
คนดูเป็นเนี่ยพระแท้น่ะให้คุณเทิร์นมากี่รอบ พระเขาก็มีคนเหมือนทองเส้นเดิมอ่ะ คุณจะเอาไปขายคืนร้านทองกี่รอบเขาก็ขายต่อได้ แต่สาเหตุที่มันผิดเพี้ยน มันคือเรื่อง เซียนพระไปตกหลุมพราง แล้วก็หลงไหลกับเงินที่ได้มาง่าย ถูกไหมครับแต่วันเนี้ย เซียนพระที่ตกหลุมพรางเนี่ยผมเอาไม่เกิน20คน แต่ในขณะที่วงการพระที่เขาฝังรากลึกกันมาเนี่ยมีเป็นหมื่นคน แล้วถ้าในตามจริงคือมันก็เหมือนไม่ใช่เรื่องของเราเหมือนกัน ถูกไหมครับ แต่ สำหรับคนที่เขาเรียกว่าไม่ได้อยากชอบพระอีกแหละ แต่ชอบ spoil อ่ะ ก็จะพูดอะไรไปเรื่องพี่โอ๊ตรู้ยังคนนั้นเป็นอย่างนี้พี่โอ๊ตรู้ยังคนนี้เป็นอย่างนั้นคือผมรู้มาก่อนหน้านี้แล้วแล้วรู้มานะครับ เพราะเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก มันเกิดมาเป็น10 ปีแล้ว นะครับ มันเกิดมาเป็น10 ปีแล้ว มันก็เหมือนคุณไม่ตกใจเหรอ ทำไมมีเซียนบางคนซื้อพระ2 ล้านขายเลย1.7 ล้าน
อืม
ซื้อพระองค์หนึ่ง2 ล้าน
อืม
นะครับตีเช็ค210,000 ใบ ได้พระมาขายเลย1.7 ล้าน
อืม
เพื่อเอาเงิน1.7 ล้านเนี่ย ไปหมุน
อืม อืม
คือบางคนบอกเฮ้ยมันทำอย่างนี้ทำไมไม่แปลกหรอกครับแชร์ต้น 1,000 เปีย 1,200 อะ
อืมอืม
ยังไงมันก็ไม่ส่ง
อืม
นะครับแต่คุณต้องเข้าใจบริบทของคนที่มันไปตกอยู่ใน วังวนตรงนั้นแล้วอ่ะเขาก็หวังช็อตมหัศจรรย์ คุณเข้าใจไหม คือสู้อ่ะ
อืม
สู้เพื่อไปหวังช็อตมหัศจรรย์ แล้วผมใช้คำว่าเห็นใจ
อืม
นะครับ คือในทางเนี่ยคุณต้องคิดแล้วว่า ถ้าเขาไม่มีความรับผิดชอบเขาก็ไม่สู้อ่ะ
อืม
ถ้าคนมันคิดจะโกงมันล้มบนฟูกแล้วมันไปแล้ว
อืมใช่
แต่คนที่สู้อยู่เนี่ย คืออย่างน้อยอ่ะเขาก็ยังมีความรับผิดชอบแต่มันไม่ไหวจริงๆนะครับมันเหมือนเราอ่ะมีใจสู้อ่ะ จะดัน นะฮะ ก้อนหินก้อนหนึ่งออกจากบ้านอ่ะถ้าก้อนเล็กๆมันก็จะดันไหวใช่ป่ะ
อืม
แต่ถ้าก้อนใหญ่เนี่ยไปนั่งดันอยู่อ่ะมันดันไม่ไหวแล้วมันก็เสียเวลาชีวิต คือสิ่งที่ดึงมาใช้ง่ายสุดมันคือสติ
อืม
ผมอะคือคนที่ผ่านจุดนั้นมานะครับ ผมจึงบอกว่า ถ้าพระคุณขายราคาปกติ ปรากฏการณ์นี้จะไม่เกิดแล้วอย่างหนึ่งไอ้มูลค่าที่คุณฟังสปอยกันอะ 2,000 3,000 โหเงิน 2-3 พันล้านไปใช้อะไรหมด ผมบอกเลยมูลค่าจริงๆมันไม่ถึงครับ มันเป็นมูลค่า เช็คที่ตี over มันเป็นมูลค่าอากาศ นึกออกไหมมันเหมือนเล่นเกมเศรษฐีที่ผมบอกอะ มันเหมือนการประมูลพระ การประมูลลงอะเรียกก่อนที่ล้านหนึ่งไอ้คนบอก200,000 150,000คือมันจะเปิดเท่าไหร่ก็ได้ แต่มันแค่ตกอยู่ในวงวน ที่มันไม่ใช่วงการพระปกติ นะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ คุณดูเป็นเล่นได้อ่ะ เราจะไม่สนใจเรื่องตรงนั้น แล้วผมเชื่อว่าคนกลุ่มนี้ทุกวันนี้ ก็เรียนรู้อะไรมากมาย ที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไปรังแกคนอื่น สิ่งหนึ่งที่มันติดใจผมนะคือไอ้คนพวกเนี้ย เวลามันมีตังค์อ่ะ มันเหมือนคน <laughs> มันชอบไปรังแกคนอื่นอ่ะคือง่ายๆนะผมพูดว่าคนรวยจะรู้จักคนจะรู้จักนิสัยคนรวยด้วยกัน แล้วคนรวยจริงๆจะรู้ว่าใครแกล้งรวย คืออันเนี้ยมันเป็นบริบทง่ายๆนะแต่คนไม่เคยรวย ก็จะหลงไหล กับ ไอ้นะฮะ เขาเรียกอะไรอะ ไอ้สิ่งที่มันไม่จริงเหล่านั้นน่ะ ผมว่าวันนี้วงการพระเครื่องอ่ะ มันคิดในทางกลับกันอ่ะมันจะดีเสียอีก ที่ไอ้วงจรแบบเนี้ย มันน้ำลดตอผุด มันเป็นบทเรียนในวงการพระ แล้วมันจะได้ไม่เกิดขึ้นอีก ในอีก5 ปี10 ปี20 ปีข้างหน้า ถูกไหมครับ ถ้าคิดไปมันดีเสียด้วย ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นอุทาหรณ์ ให้ต่อไปเนี่ย นะครับ คนจะได้ นะระวังกับกลุ่ม พ่อค้า ที่ไม่ใช่เซียนพระ มันพูดถูกครับ ดูพระต้องดูคนอ่ะถูกต้องแต่การดูคนอ่ะไม่ได้ดูฉากที่เขาสร้าง การดูคนอ่ะมันต้องไปย้อนดูประวัติเขาเป็นสิบสิบปีว่าเขาเล่นพระมานานไหม เล่นพระ จริงไหม นะครับวันนี้เราได้เห็นแล้วว่า กลุ่มเซียน ที่ ถูกไหม ที่ชอบรังแกคนอื่นที่หลงในกระแส มันก็นัตถิกัมมังสมพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีนะครับก็ไม่นะณถึงจุดเนี้ยผมก็แค่ อยากจะบอกว่าถ้าใครได้ดูคลิปเนี้ย คุณ ให้รู้แล้วว่านั่นมันคือ คนกลุ่มเดียว
อืม
ซึ่งคนกลุ่มนั้น ไม่ได้ ไม่มีผลต่อวงการพระที่แท้จริง ผมใช้คำนี้ได้ไหม อ่ะนะครับโอเคนะฮะอย่างทุกๆเคสที่ผมมีประเด็นมา ผมก็บอกคุณนะครับประเด็นไหนมั่งที่มีประเด็นมาแต่ละเรื่องเนี่ย
อืม จริงครับพี่ชัดเจนใช่เลยครับชอบบูลลี่คนอื่นเพื่อให้ตัวเองเพื่อให้เชื่อตัวเอง
คืออันนี้มันเป็น มันก็นะมันคือ เราทำอะไรก็ได้แต่อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน
อืม มันเป็นการละครครับพวกตีเช็คเล่นพระ
นะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่การละครอีกเพราะเช็คมันคือสิ่งที่กฎหมายรองรับไง
อ๋อ
นะครับ
เงินหมุนไวสำคัญกับชีวิตเป็นอยู่มากดีกว่าค้างอยู่นาน
นะอ่ะก็อันนี้ก็ถือว่านะฮะ ปะ ก็ถ้าใครดูคลิปคืออย่าไปสนใจ
ๆอืม
นะมันคือแทบจะห่างจากชีวิตเราด้วย
อืม
คือไอ้ปัญหาตรงนั้นอ่ะมันแทบจะห่างจากวงการพระเครื่องจริงๆด้วย
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
HK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย